คะตอนนี้นะคะเราก็ ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แต่งตัวกลับมาถึงบ้านแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ จะไปงานวันเกิดพี่สะใภ้ต่อ คือวันเกิดพี่สะใภ้เนี่ยเขาจ้างเราทำอาหารไทยนะคะ ไปเลี้ยงวันเกิดเขานะคะ ซึ่งก็เป็นการจัดงานปาร์ตี้ครั้งที่2ของเรานะคะ แล้วเราก็เตรียมอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีส้มตำนะคะ ถั่วฟูพะแนงนะคะ เต้าหู้พะแนงนะคะ แล้วก็ต้มยำไก่นะคะ แล้วก็ข้าวสวยขนมจีนข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยววิกกี้ไปถ่ายให้ดูที่โน่นอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครอยากเห็นนะคะ เขาไปเช่าสถานที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอาหารไปเสิร์ฟคนที่นั่น ซึ่งเราก็จะไปงานวันเกิดของพี่สะใภ้ด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมยังไงก็คอยดูนะคะว่าเราทำอะไรกันบ้าง ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาแวะ ซื้อของที่ Costco Business Center นะคะ คุณนเรนจะเข้าไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คุณนเรนเข้าไปซื้อ
มันพาผีเข้าเลยอ่ะ
ที่ทำความอุ่นเอาไว้อุ่นอาหารนะคะ
งงจัง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาซุปใส่ในที่ทำ ถาดเอาไว้ใส่ของทำให้อาหารมันอุ่นตลอดเวลานะคะ
ไอ้เยา
ก็มาที่Costco Business Center นะคะ ราคาจะได้ถูกนะคะ เพราะยังไงเราก็จะต้องใช้อยู่แล้วนะคะ เดือนหน้า เอ้ยเดือนนี้แหละ เราขายของที่ตลาด
โอ้ย
Farmer Market นะคะ ตลาดถนนคนเดินนะคะ คุณผู้ชม ยังไงก็ต้องซื้อต้องคือตอนนี้เราจะลงทุนและซื้อของเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รอดูนะคะ ว่ามันจะหน้าตายังไง เดี๋ยวยี่ถ่ายให้ดูตอนที่ไปที่งานนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอคุณนเรนอยู่ในรถคุณผู้ชมก็เมาส์มอยกันไปเมื่อเช้านี้นะคะ เราก็ออกไปทำอาหารที่ ครัวที่เราเช่านะคะ ก็ปรากฏว่าเราทำอะไรบ้างนะคะที่เช่า 3 ชั่วโมงวันนี้นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ ออเดอร์ของวิกกี้ก็มีผัดกะเพรา4ชุดนะคะ ส้มตำ4ชุด แกง อะไรอะต้มข่าไก่4ชุดนะคะ แล้วก็พะแนงสำหรับ 8 คนนะคะ แล้วก็พะแนงเต้าหู้พะแนงนะคะ แล้วก็อะไรต้มยำสำหรับ 8 คนนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงสำหรับ 8 คนนะคะ วันนี้ก็ได้ออเยอะ วันนี้ก็ได้ออเดอร์เยอะนิดนึงคุณผู้ชมก็ถือว่าดีนะคะ มันสลับกันบางอาทิตย์มันก็ออเดอร์นิดเดียว บางอาทิตย์ก็เยอะนะคะ แล้วก็วันนี้คุณนาเรนไม่ได้ไปช่วยเพราะว่าคุณนาเรนทำงานเข้า ต้อง catching งานตอนกลางคืน2อาทิตย์ติดกันนะคะ ก็เลยให้เขาหยุดอยู่ที่บ้านนะคะ มาช่วยขนของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วยกันสองคนแม่ลูกอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมนะคะนี่แหละค่ะชีวิตของการเป็น แม่ค้าขายอาหารใน อเมริกานะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะยังไงก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็ วันอังคารนี้นะคะวิกกี้ได้ออเดอร์ที่วิกกี้บอกว่า จะได้100ออเดอร์นะคะ ปรากฏว่าเขาลดให้วิกกี้เหลือแค่ 75 ออเดอร์นะคะ แล้วเราจะเริ่มทำวันอังคารนี้เดี๋ยววิกกี้ทำคลิปให้ดูนะคะ จะทำข้าวผัดไก่ย่างนะคะ ซึ่งเขาสั่ง 75 ออเดอร์นะคะ ใครอยากเห็นก็รอชมคลิปต่อไปเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้วิกกี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จในการค้าขายอาหารไทยในอเมริกาหรือเปล่านะคะ ยังไงก็รอชมกันต่อนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อค่ะ Let me take
Okay. Okay. Good to know. We're not going to be in a kitchen situation in a lot of time.
Yeah, I think you're going to
Hey.
You guys need anything else?
be getting the second
You good?
I would like a drink.
Okay.
Yeah. I am so excited to be here right
อ๋อเป็น แบบต้องหูแล้วแม่
Oh, sorry.
now.
Well, so
The COVID thing, and then, you know.
yeah. I was telling Amber that whenever you guys are ready, what I'd like to do is,
Sorry. You want this?
Okay.
if you guys haven't been there, kind of give you a rundown of our
Sorry.
Oh, yeah.
spirits,
Yeah.
kind of talk about what we have.
I didn't even notice, so you're good.
Okay, well,
I'd like to bring you some videos.
Oh my God. It's okay.
absolutely.
<laughs> I can wash.
Seems like we're setting up, I guess maybe another couple minutes probably.
Okay, yeah, that's fine.
Yeah.
You want me to set this?
Because I don't want you to have to go through that.
You want me to set this in the back?
If you could, that would be excellent.
Yeah, just to get it. I'll just set it right over here by our bathroom table.
Thank you. Yeah. Thank you.
And then the soup, right?
It's just like, you know how to use this. Go ahead.
Right.
<laughs>
Makes sense. I mean,
Yeah. Yeah. Oh, yum, yum, indeed.
One more
Oh, this is so exciting, you guys. This is very exciting for me. That makes sense, right? Do you have any cask strength products that you would have?
We're about to release, we're doing a Colorado Day whiskey
Oh, yeah.
that we actually have a local artist that created a label for. His name is Jesse Rogers. He's a very famous local artist.
Cool.
And so he created a custom label just for our whiskey brand, and we're going to run some cask strength.
Oh, that's so awesome. I mean, like, I know there's a lot of like proof pounds or whatever,
Oh, yeah.
but man, can you just get so much flavor there.
Problem is our cask strength is like, so that's
So it's gonna
So do that last.
do that one last. Yeah. All right.
<laughs>
Enjoy.
Thank you,
Thank you.
Thank you.
sir.
All right.
Oh, yum.
So I hope you all are comfortable with sharing glasses.
So yeah.
You know,
<laughs>
I'm good. I've had both shots.
I'm fine with it. อยากบอกเธอ เมื่อไหร่ที่เธอเหงาไม่มีค่าเธออยากจะไม่ใช่ตัวนี้ไปไกล เป็นดังเงาสะท้อนบน พื้นน้ำไม่อยากเทไม่อยากเท
อ๋อ เดี๋ยวแม่จะทำให้มันสวยๆนะ เทให้มันสวยๆ
Oh my, that looks terrible.
<laughs> I believe you.
That's a very good drink.
That's probably like my favorite of the night.
Really? Over the peach?
That was my favorite until I tried this. Did you try that?
I did. Yeah, it's very good.
ถ่ายรูปไปหน่อยสิ
Yeah. Oh, tomorrow you can
Yeah.
feel it.
Tomorrow might suck for you, actually.
That's what I was
Whiskey.
Probably, yeah.
It's really good.
No, no, don't touch it.
They want to try.
Oh, really? I want to know.
Same price or what? They are. Okay, cool. That's fine. And then I'm gonna also do a bottle of the absinthe, a bottle of the peach vodka, and a bottle of the gin.
Oh, hell yes. Hell yes. I like your style.
Okay, so you infuse this with this Thai
I always like your style.
All right, I need to run back and get a
โอ้ โอ้
Okay, cool. Not a problem.
Yeah. It's on a different level altogether, right?
I think I could just smell it. I don't even know if I need to taste it.
<laughs>
It's like,
It's amazing. It's intense. So these are fresh kaffir lime leaves that our friend
ใส่มาดิถ่ายรูปให้แม่หน่อย
Florida.
Just sit right on top.
Go. Here we go over here, Dan.
Um.
Hey.
อันนี้คือมือข้างที่ไม่ได้ทำแต่อันนี้คือมือข้างที่ทำนะก็จะแบบแดงๆเอาไก่ใส่
พอไหมลูกโอเคไป
Hey, baby, I have an idea.
What?
Change the menu to, just so you know, because what we could do is we could take the rice, put it in the containers, put that in the fridge. Then when the chicken is done, put the chicken on top of the rice.
And the veggie? I don't think it's gonna have problem though.
No, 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 no. I'm talking about what should we do right now.
Yeah.
So I agree. It won't be a problem with Michelle. So what should we do right now? Should
So we need to have make sauce for them too or not?
I mean, like, huh?
The sauce for them too or not?
Whatever.
Because our chicken so big.
Oh no.